สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมิเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมพวกเราทุกวันเลยค่ะ และเราทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ มีข่าวมาเสนอให้ทุกคนฟังทุกวันเช่นกัน ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอไลค์ด้วยค่ะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน
ครับ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยค่ะ ข้างๆปุ่ม subscribe ค่ะ ร่วมเป็น team member พวกเราเนี่ยมีของรางวัลเพื่อเป็นการขอบคุณเนี่ยแจกทุกๆวันที่ 23 ของเดือนด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่การเปิดเสื้อแข่งใหม่นะครับของ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ พร้อมกับสปอนเซอร์บนเสื้อรายใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้นะครับมีทั้งหมด 3 สี 3 Edition ด้วยกัน ขอเริ่มกันที่ Association Edition กันก่อนเลยนะครับมาในสีขาวสะอาดตามากๆเลย จุดเด่นก็คือโลโก้ Cavs บนอกเนี่ยแหละครับ พวกเขาใช้สัญลักษณ์ V-Net นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ Cleveland Cavaliers ตั้งแต่ในยุค 80s ยุค 90s เลยนะครับไปต่อกันที่ Icon Edition นะครับสีไวน์แดง กลางอกมีคำว่า Cleveland สีทองเลยนะครับตัดกับสีไวน์แดงเป็นเอกลักษณ์ของทีมได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายครับ Statement Edition สีดำนะครับกลางอกมีโลโก้ตัว C เนี่ยแหละครับตัว C ตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆของ Cleveland Cavaliers ยังคงจดจำกันได้แน่นอน พวกเขาสามารถคว้าแชมป์แรกนะครับและก็เป็นแชมป์เดียวในประวัติศาสตร์ของทีมณเวลานี้ในสมัยปี 2016 เนี่ยแหละครับโลโก้ตัว C นี้เนี่ยแหละครับก็เป็นเอกลักษณ์เหลือเกินในการคว้าแชมป์ในปีนั้น เพื่อนๆอย่าประหลาดใจนะครับในชุด Statement Edition ยังคงเป็นโลโก้ของ Jumpman ครับตรา Air Jordan เนี่ยแหละครับทุกทีมเลยนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของทุกชุด Cleveland Cavaliers เนี่ยจะมีหมายเลข1นะครับอยู่ตรงกลางด้านหลังของเจอร์ซี่เนี่ยแหละอยู่บนตราสีทองนะครับนี่คือสัญลักษณ์ที่ทางทีมเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้เลข1นี่คือแชมป์ของพวกเขาเนี่ยแหละครับถ้าเกิดสามารถคว้าแชมป์ได้อีกก็จะกลายเป็นเลข 2 คว้าแชมป์ได้อีกก็จะกลายเป็นเลข 3 ลักษณะแบบนี้นะครับการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นถึงทีม Cleveland Cavaliers ในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยผู้เล่นอายุน้อยนะครับแต่พรสวรรค์สูง พวกเขายังคงความเป็นทีมนะครับตั้งแต่ในยุค 80s ผสมผสานมาจนถึงยุคกลาง 2000 แล้วก็ให้ลงตัวกันในโลโก้ปัจจุบันนี้เนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยเขาเน้นมากๆเลยอยากจะให้ดูสบายตาดูสะอาดตานะครับแต่เรียบหรู และก็ทันสมัย นี่คือสิ่งที่ทาง Cleveland Cavaliers เขาต้องการ และที่สำคัญนะครับทางทีมเนี่ยอยากจะให้แฟนๆมีส่วนร่วมครับให้รับรู้ถึงความเป็นมาเป็นไปนะครับตั้งแต่ Cleveland Cavaliers สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน ให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเนี่ยแหละครับในส่วนของสปอนเซอร์เสื้อแข่งลายใหม่เนี่ยนะครับนั่นคือบริษัท Cleveland Cliffs บริษัทนี้เนี่ยนะครับคือผู้ผลิตเหล็กรีดเรียบนะครับที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือแล้วล่ะครับสำนักงานใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ไม่ห่างจากสนามของ Cleveland Cavaliers นะครับประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง พวกเขาถือว่าเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเหล็กนะครับรายเดียวที่เป็นสปอนเซอร์บนเสื้อแข่งของ NBA ในเวลานี้นะครับตามข่าวเนี่ยไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดของมูลค่าสัญญานะครับแต่ก็แว่วๆมานะครับว่าไม่น่าจะต่ำกว่าปีละ 10 ล้านเหรียญแน่นอน นี่ถือว่าเป็นการร่วมมือที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่มีหน้าที่อะไรมากมายครับเตรียมตัวจ่ายเงินและก็ซื้อเสื้อเข้ามาครับเพราะว่าแต่ละชุดเนี่ยสวยเหลือเกินนะครับ
เราไปต่อกันที่ Phoenix Suns กันซะหน่อยค่ะ ล่าสุดยังเดรเอตันนะคะ ก็ได้เซ็นสัญญา 4 ปี 133 ล้านเหรียญของตัวเขากับทีมไปที่เรียบร้อย หลังจากที่ยืดเยื้อกันมานานแถมทั้งทีม Phoenix Suns เลยค่ะ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะยื่นสัญญาระดับ Max Contract ให้กับยังเดรเอตันตั้งแต่แรก ถ้าหากว่าทางเพเซอร์เนี่ยไม่ต้องการจะดึงตัวไปนะคะซันส์เนี่ยก็คงจะไม่ทำแบบนี้ แต่ทั้งเดรเอตันเองแล้วก็ทีมค่ะ ขอไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกม 7 นะคะที่แพ้ต่อ Dallas Mavericks ค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ทางทีม Phoenix Suns เนี่ยไม่คิดจะมอบสัญญาระดับ Max Contract ให้ดีอังเดรเอตันตั้งแต่แรก เอตันบอกเลยค่ะว่าตัวเขาเองเนี่ย happy ว่าในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จบลง เขาจะได้โฟกัสค่ะ และเดินหน้าร่วมต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมต่อไป ในส่วนของทีมนะคะ โดยโค้ชมอนตี้วิลเลียมค่ะ เขาก็บอกว่าเขา happy กับดีอังเดรเอตันแล้วก็สัญญา เพราะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดีอังเดรเอตันเนี่ยต้องการค่ะ เรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นอดีตไปนะคะ เขาจะไม่ขอพูดถึงแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อสู้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ขอแสดงความยินดีกับดีอังเดรเอตันกับสัญญาด้วยนะคะ โอ้โห ในที่สุดเนี่ยก็ได้สักทีค่ะ
พอให้เมนตูนพูดถึง Phoenix Suns นะครับแล้วก็การต่อสัญญาของเดียงเดรเอตันออกไปเนี่ยก็อยากจะพูดถึงสถานการณ์ของ kevin durant ให้เพื่อนๆฟังอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Phoenix Suns เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ตัวของ kevin durant เนี่ยเขาอยากจะมาร่วมงานด้วย แต่หลังจากที่ทาง Phoenix Suns นะครับ match สัญญา Offer Sheet นะครับที่ทาง Pacers เนี่ยยื่นให้กับเดียงเดรเอตัน4ปี 133 ล้านเหรียญปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวของเดียงเดรเอตันเนี่ยไม่สามารถทำการเทรดได้นะครับจนกว่าจะหลัง 15 มกราคมเป็นต้นไป และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเทรดไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมนะครับจากตัวของเดียงเดรเอตันในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทำให้ดูแล้วเนี่ยนะครับความเป็นไปได้ในการมาร่วมทีม Phoenix Suns ของ kevin durant เนี่ยก็เป็นไปได้ยากเช่นเดียวกัน ไปต่อกันที่ Miami Heat กันสักหน่อยนะครับเพราะว่า Miami Heat เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตัวของ KD เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดจะมีการเทรดเนี่ย Miami Heat เป็นอีกหนึ่งทีมที่เขาอยากจะไปร่วมงานด้วยทาง Brooklyn Nets เนี่ยยังไงก็ต้องการแบม อเดบโยให้จงได้นะครับแต่ทาง Miami Heat เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเสียแบม อเดบโยและปัญหาอีกหนึ่งอย่างของ Brooklyn Nets อย่างที่เคยบอกนะครับว่าสัญญาของแบม อเดบโยเนี่ยไม่สามารถที่จะมาร่วมทีมกับ Brooklyn Nets ได้ ตราบใดที่พวกเขายังคงมีเบนซิมมอนส์เพราะว่าตามกฎ NBA แล้วเนี่ยนะครับทีมทีมหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะมีผู้เล่นที่รับสัญญาระดับ 5 ปี Max Rookie Extension ได้พร้อมกันถึง 2 คนนะครับที่มาจากการเทรด รวมถึงตัวของ kevin durant เองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะเทรดไปไมอามี่ฮีทจริงๆเนี่ยผู้เล่นที่เขาอยากจะเล่นร่วมด้วยเนี่ยนั่นก็คือแบม อเดบโยแล้วก็จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยแหละครับถ้าเกิดเทรดแบม อเดบโยมาที่บรุกลิน nets แบบนี้เนี่ยแล้ว kevin durant ไปจะเล่นกับแบมได้ยังไงล่ะครับมันก็เลยยิ่งทำให้ปัญหาของทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยปวดหัวมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวของ Raptors เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าทาง Raptors เนี่ยก็อยู่เงียบๆครับแล้วก็มองหาว่าอ่ะจะเอา KD เข้ามาได้หรือเปล่า ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ Brooklyn Nets เนี่ยต้องการ Scottie Barnes นะครับ Rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีที่ตัวของแอดมินตัวเนี่ยเขามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ one on one เนี่ยแหละครับทาง Brooklyn Nets ต้องการเหลือเกิน แต่ทาง Raptors ก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้ไม่เล่นด้วยดีกว่า เพราะว่าทางทีม Raptors เองเนี่ยเขาก็คาดหวังกับตัว Scottie Barnes เป็นอนาคตให้กับทีมยาวๆไปนะครับทั้งหมดทั้งปวงก็เลยทำให้สถานการณ์ในการเทรดของ kevin durant เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ จึงเป็นไปได้นะครับว่าแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยก็อาจจะยังคงต้องเห็น kevin durant เนี่ยเขาอยู่กับ Brooklyn Nets ต่อไป แต่เมื่อฤดูกาลเริ่มต้นขึ้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของ KD เนี่ยเขาจะลงสนามทำการแข่งขันหรือเปล่า ทาง Brooklyn Nets จะตัดสินใจแบบไหนครับในการเดินหน้าต่อกับ kevin durant ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีการเทรดเกิดขึ้นณเวลานี้จริงๆ เราต้องมาติดตามชมไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ
จนถึงตอนนี้นะคะ สัญญาของ james harden กับฟิลาเดลเฟีย 76ers ยังไม่ออกอย่างเป็นทางการเลยค่ะ มีแต่ข่าวนะคะว่า james harden เนี่ยยอมรับสัญญาน้อยกว่าเพื่อให้ทีมสามารถเสริมผู้เล่นเข้ามาได้ และล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาย้ำแล้วก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าทางทีมเนี่ยเหลือเท่าไหร่เขาก็พร้อมที่จะรับเท่านั้น พร้อมกับย้ำไปที่ประธานทีมค่ะอย่างดาเรลมอเร่นะคะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาของเขาเลย ทีมเหลือแค่ไหนเขาพร้อมรับแค่นั้น ขอให้เอาผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมค่ะทำยังไงก็ได้ให้ทีมดีขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาของเขาเพราะว่าในช่วงปิดฤดูกาลนะคะเขาต้องการโฟกัสเรื่องการทำร่างกาย และก็พร้อมที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาเนี่ยต้องการต่อสู้เพื่อแชมป์มากแค่ไหน นี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับ james harden มากที่สุดแล้วค่ะ และก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับโจเอลเอมบีค่ะในการเล่นร่วมกันนะคะ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทำอย่างไรดีให้ทีมเนี่ยไปถึงแชมป์ให้จงได้ และเขาก็เชื่อค่ะว่าตัวเขาแล้วก็โจเอลเอมบีเนี่ยสามารถทำได้ ตอนนี้นะคะ นอกจากแฟนๆนะคะจะรอดูสัญญาอย่างเป็นทางการของ james harden กับฟิลาเดลเฟีย 76ers แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยโฟกัสเป็นอย่างมากเลยค่ะ คือการเล่นร่วมกันระหว่างโจเอลเอมบีกับ james harden แบบเต็มฤดูกาลในฤดูกาลที่จะถึงนี้ว่าจะน่ากลัวมากแค่ไหนค่ะ
ไปตามข่าวของเจเรมี่โซแฮนนะครับ draft อันดับ 9 แล้วก็มาราคายแบรนแฮม draft อันดับที่ 20 ของซานแอนโทนิโอสเปอร์ครับ ทั้งสองคนเนี่ยมีการเล่นทายคำแต่สิ่งที่ทำให้ปลิวว่อนบนโลกออนไลน์อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับนี่คือคำว่า triple double เนี่ยแหละครับมาราคายเนี่ยเขาก็ถามเจเรมี่โซแฮนนะครับว่าสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเขาทำได้เยอะๆมากๆเลยเนี่ยคืออะไร พอเจเรมี่โซแฮนได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะครับก็รีบตอบทันทีเลยว่า brick แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหตัวของมาราคายเนี่ยรีบปฏิเสธเลยนะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ และเจเรมี่โซแฮนเนี่ยเขาก็ถึงพูดว่า triple double จังหวะนั้นเนี่ยแหละครับปลิวว่อนบนโลกออนไลน์เต็มเลยนะครับ เพราะว่าคำว่า brick เนี่ยเหมือนเป็นคำกัดของรัสเซลเวสต์บรูกจังหวะที่เพื่อนๆยิงพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยลูกบาสกระทบปากห่วงมันจะดังกิ้งกิ้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับจะลักษณะคล้ายๆกับที่ อิฐเนี่ยตกลงพื้นหรือว่าจังหวะที่ช่างก่อสร้างเนี่ยเขาเคาะกำแพงแป้งแป้งแป้งคือลักษณะและก็เสียงเนี่ยจะคล้ายๆกันมากเลยคำว่า brick จึงกลายเป็นคำเรียกนะครับของนักกีฬาที่ยิงพลาดค่อนข้างเยอะลักษณะแบบรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยแหละแต่หลังจากที่ปลิวว่อนบนโลกออนไลน์อยู่สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับตัวของเจอร์มี่โซแฮนอาจจะคิดได้ครับว่าโอ๊ยไม่ดีแล้วเพราะว่าตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยไม่ชอบคำว่า brick มากๆเลยเป็นคำล้อเลียนมากๆเลยเขาก็ออกมาโพสต์นะครับว่าไม่ได้มีเจตนาดูถูกหรือว่าจะไปล้อเลียนรัสเซลเวสต์บรูกใดๆทั้งสิ้นตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของเขาเลยนะครับตอนเติบโตขึ้นมาเนี่ยนี่คือไอดอลของเขาเลยใส่ชุดสมัยที่รัสเซลเวสต์บรูกอยู่กับ OKC Thunder ด้วยซ้ำไปแล้วก็จะมีเจ้าหมาน้อยของตัวเขาเนี่ยนะครับก็ตั้งชื่อว่ารัสเซลนี่ก็คือมาจากรัสเซลเวสต์บรูกเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่ตัวของเจอร์มี่โซแฮนเขาออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาบอกนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหลือเกินนะครับว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงจะคิดแบบไหนเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนทราบกันดีเขาโดนเรียกว่าเวสต์บริกเวสต์บริกจนเจ้าตัวเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับต้องออกมาบอกเลยว่าคำคำนี้เนี่ยมันเป็นการล้อนามสกุลเขาเป็นการทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าภรรยาเนี่ยได้ผลกระทบไปหมดเลยดังนั้นครับเราอาจจะได้เห็น moment ที่เรียกว่า Welcome to the NBA ที่รัสเซลเวสต์บรูกอาจจะทำใส่เจเรมี่โซแฮนก็เป็นไปได้นะครับมารอชมไปด้วยกันครับ
ปิดท้ายกันที่ OKC Thunder นะคะ กับการต่อสัญญากับเคนริกวิลเลียมค่ะ ผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ปี 2018 ออกไปอีก 4 ปีนะคะ 27.2 ล้านเหรียญตกแล้วเนี่ยปีละ 6.8 ล้านเหรียญถือว่าเป็นสัญญาที่ดีมากๆสำหรับตัวเขา ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือเป็นฤดูกาลที่ 2 ค่ะ ที่เขาลงสนามทำการแข่งขันในนาม OKC Thunder กับผลงาน 7.4 แต้ม 4.5 rebound ค่ะ 2.2 assist ช่วยเล่นเกมรับช่วยยิง 3 คะแนนนะคะ ลงสนามเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกอยู่เกมละ 22 นาที ทาง OKC เนี่ยคิดว่าเคนริชวิลเลียมเนี่ยน่าจะช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่อง และก่อนหน้านี้นะคะ OKC Thunder เนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการต่อสัญญากับผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft อย่างลูเกนดอตเหมือนกันนะคะ ออกไปถึง 5 ปี 82.5 ล้านเหรียญ นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาที่ดีมากๆค่ะสำหรับผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ต่อสู้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองจนได้รับสัญญาขนาดนี้ และสุดท้ายค่ะทางทีม OKC Thunder นะคะก็ได้ตกลง buyout สัญญากับจไมเคิลกรีนและหลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยจไมเคิลกรีนจะไปรับสัญญาขั้นต่ำ1ปีค่ะกับทาง Golden State Warriors อยู่ที่ 2.6 ล้านเหรียญและนี่คือข่าวข่าวรอบลีกนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีนของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ